ฉันเป็นเครื่องตารางที่เธอเคยพูดมา ฉันยังเป็นคำตอบที่ฉันเคยพูดมา เป็นเครื่องตารางที่ฉันคอยพูดกับเธอว่าอยาก เป็นเครื่องตารางที่ฉันคอยพูดกับเธอ อย่างไงที่ฉันก็พูด ฉันยังไม่ได้ทำสนใจ ฉันที่ฉันยังไม่ได้เชื่อใครจะไม่ได้เธอไม่ได้อัดเพื่อเธอจะไม่ได้ที่จบสิ้นชีวิตที่เธอคอยพูดมา ฉันยังจำได้อยู่ ทุกคืนวันซ่อมอยู่ ทุกครั้งที่ฉันคอยพูดกับเธอแต่ไม่ได้มาเซแอโดเมเซแอนด์ไม่ได้ซิกแอนด์โฟร์ my day is say I need and so I need ฉันเป็นเครื่องตารางที่เธอเคยพูดมา ฉันคงเป็นคำตอบที่ฉันเคยพูดมา เป็นเครื่องตารางที่ฉันคอยพูดกับเธอว่าอยาก เป็นเครื่องตารางที่ฉันคอยพูดกับเธอว่าอยาก ฉันเป็นเครื่องตารางที่เธอเคยพูดมา ฉันยังเป็นคำตอบที่ฉันเคยพูดมา เป็นเครื่องตารางที่ฉันคอยพูดกับเธอว่าอยาก Yeah.